ใช้เบิดบ้านบ่ น้ำน้ำจุดนี้
แม่นแหละ
เออ มีจักบ่อน้ำแถวน้ำ
มีสองบ่
มีสองบ่อนเนาะ
แม่นแหละ
อืม นี่เป็นเพิ่นเอ่อใช้น้ำบาดาลเนาะที่ อากาศยามเช้านี่เนาะเพิ่นก็เฮ็ดกิจกรรมยามเช้านี่ บ้านตะก้อเฮานี่มีจักหลังคานี่จักเฮือนจักดงทั้งเบิดนี่ เฉพาะ <laughs> บ้านตะก้อ เป็นบ้านน้อยๆอีกบ้านหนึ่งของเมืองนอง แขวงสะหวันนะเขต ซึ่งตั้งห่างจากเทศบาลเมืองนองประมาณ หก กิโลเมตร ซึ่งเป็นหมู่บ้านชนเผ่ามะกอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีจำนวนครัวเรือน เจ็ดสิบ ครัวเรือน แปดสิบ ครอบครัว และมีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ สามร้อยห้าสิบสาม คน หญิง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน บ้านตะก้อเป็นหมู่บ้านที่มีความสงบ มีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายตามวิถีของชนเผ่า ซึ่งวิถีชีวิตของพวกเพิ่นจะเป็นใดนั้นก็ฝากท่านผู้ชมติดตามรับชมไปพร้อมๆกับ Baotieng คำได้เลย สบายดี ไปทางไหนนี่เอาไปขายบ่เอาไปขายบ่
ขายในเมืองวะ
ขายในเมืองบ่โอ
เออ้
มีมีผักนำเนาะทงเท่าไหร่เนี่ย
ทงทอง
สองสองพัน
สองพัน
เออ
โอ้
ทงหนึ่งทงพันหนึ่ง
เบิ่งเบิ่งดูเบิ่งดูเออ
สองละพันสองพันนี่ยังไงนี่
ห้า
หอยบ่นี่
มี
หอยมาแข้ง
มีหอยมีอันหอยแดงครับบ่อันนี้
อืมหอยเดียวถุงจะพันอันนี้
ห้า
ห้าพัน
อันนี้เด้
พันหนึ่ง
นี่สอง พันหนึ่ง
เออเอาเอาสร้อยเอาสร้อยเพิ่นนะ
ที่ซื้อนี่ช่วยนี่
เดี๋ยวเอาสร้อยเอาสร้อยมาแต่บ้านใด
บ้านโลก
โอ้บรรลุตัวหน้านี่บ่
บ้านโละ โอ้
อันนี้พันหนึ่ง
เออเออพันหนึ่งเนี่ย
เนี่ยเลยเนาะ
เนี่ยพันหนึ่งเนี่ยนะ
พักพักหนึ่งวัน
เออเอาเอาไปแล้วนึ่งกินแค่เสียครับ
นี่เนี่ย
มาเบิ่งดู
เนี่ยพันหนึ่งเนี่ยเอ้ยอันไหนไหนแม่
ซื้อสร้อยซื้อสร้อยเพิ่น
เอาพูดละถุง <laughs> มันช่างอันนั้น
มา เออ
เออ
ผู้ซองก็ได้ซื้อแล้วเอาไป
ผมลงก่อนนั่งลง
โอ้ป้ามันอะตู้อีททำขายสิ
ให้ เออเพิ่นเอาไปขายไปขายอยู่ในเมืองพุ่นบ่
เอ อย่าง ย่างไก่ฮะ
ทางได้
อันนี้สอง
ขายอยู่เมืองนอก
เออสองก็เอา
อืมขายอยู่เมืองนองพุ่น
อันนี้สองพัน
อื ม
เออยังไปเมือง
ยังไปเมืองพุ่นท่านผู้ชมไปขายอยู่ในเมืองพุ่นน่ะเนาะเบิ่ง
สองพันอันนี้
เบิ่ง
ถุงละพัน
ผู้น้อยนี่ก็ผักนอกอันนี้ภาษาบ้านเจ้านั่นไหนนางผักนอกนี่
ข้างนอกวันไหนนี่ข้างนอกนี่
ว่าไหนไหนผักนอกฮะ
เออพันหนึ่ง
พันหนึ่ง
เฮ้ยเออได้พันหนึ่งบัตรบัตรไหมไหนในช่องได้ในพันในพัน
บัตร
เออเป็นเท่าไหร่เป็นเป็นสี่พันเนาะ
สี่พัน หอดบ่นั่นนะ
ฮอดอยู่ฮอดอยู่เอาของไผแน่นี่ของแม่นี้สองพันนั่นสองพันเนาะ
นี่นี่เราสองพัน เออเออ
อ๋อ
สองพัน
ซื้อสร้อย <laughs> หอยนะ
ไม่ยังอันนี้บ่มักบ่แตะ
มีหยังอันนี้เอิ้นว่าเอิ้นว่าแนวใด
ก็เราบ่ อันนี้มันยัง
ห้าห้า
ห้า
ห้าตัวหอย
ห้าพันเนาะอันนี้มันเขาเจ้าย่างย่างประมาณเป็นวันโลไปนี่โยมีแล้วหกเจ็ดกิโลเมตรได้เขาเจ้าย่างเข้าในเมืองเบรกมันทุกเช้าตอนเช้าเลยเห็นรถบรรยากาศแบบนี้
โอ้ ไปไปไป ไปซุมื้อเลยเนาะ
เออไปขายอยู่ตลาดบ่หรือว่าเลาะขายตามเฮือน
ขายตามเฮือน
ตามเฮือนบ่ตามดงบ่เลาะขายตามดง
เออ
เออ
<laughs>
<laughs>
เลาะขายตามแต่ละเฮือนแต่ละเฮือนอะไรนี่บ่มีตลาดเด้นู่
ตามแต่ละเฮือนเลยเออ
มาตลาดได้เลย
เด้อเด้อเด้อ
ตลาดบ่
ตลาดเมืองเออ
บ่ตลาดพู
เมืองหนองนี่ก็ตลาด
โอ
เออ้
เดินมาตลาด
เออ
เออเขียนคูณบ่เนี่ย
อันนี้ก็ เตะไปเตะไปเต็มแห้งเลยเนาะ
ไวมาโลในโลข้างน้อกมันงามนี่ลูก
โอ <laughs>
เอ้า
เออ
เจ้า
หลายแนวแท้เนาะได้เอาละเอาสร้อยอีแม่หักมาตำหลัง
ถอย
อีแม่หักมาตำหลังเนาะเออเอาเอาขายมันมาเด้อโอ้
ถอย
ບ່ອນນີ້ນີ້ເຮົາມາໃຊ້ເບິດບ້ານບໍ່ ນ້ຳ ນ້ຳຈຸດນີ້
แม่นแหละ
ເອີ ມີຈັກບໍ່ນ້ຳແຖວ
มีช่างบ่
ນ້ຳ ມີສອງບ່ອນເນາະ
แม่นแหละ
ອືມ ນີ້ເປັນເພິ່ນ ເອີ ໃຊ້ນ້ຳບາດານເນາະ ທີ່ໂຄງການເນາະເຈາະໃຫ້ເນາະ
แม่นแหละ
ອືມ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ ກໍພາບບັນຍາກາດຕອນເຊົ້າໆເນາະ ຢູ່ບ້ານຫຍັງຕົວນີ້
บ้านตะกอ
ບ້ານຕາກໍ
เออ
ອືມ ຢູ່ບ້ານ ຕາກໍ
บ่มีบ่ยาดีไอบ่น้อง
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ຖືມາ
เออ
ມີຢູ່ແຕ່ບໍ່ໄດ້ຖືມາ
เห็นว่าลูกประมาณขอกินน้ำลูก
ໂອ ້ ໂດຍ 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 ໂດຍ
เออ
ບໍ່ມີບ່ອນຊື້ຢາວະຢູ່ນີ້
บ่มีแหละ
ອໍ
มีแพทย์อันนี้
ຕໍ່ໄປເດ້
อยู่พุ่นกะพูนมันไกลเติบและจังมีไปซ้ำเมืองนี่แหละ
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ
มันกว่ากันหน่อยนึง
ໂອ້ ກໍເສຍດາຍເນາະທ່ານຜູ້ ຊົມເນາະ ແທ້ຈິງຢາດີໄອເຮົາ ຢາດີໄອ ຢາດີຫວັດເຮົາຫັ້ນ
ตอนนี้ เป็นเดียวว่าลูกถือแล้วจะขอกินน้ำลูก
ມີຢູ່ ອືມ ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ບໍ່ໄດ້ຖືມາ ຈັກໂມງເພິ່ນຕຳເຂົ້າຢູ່ບ້ານເຮົານີ້
เขาบ่มีเข้าในนี่มีแต่เขาซื้อเอา
ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ຕຳແລ້ວເນາະ
คันยามตำข้าวละยามหูดข้าวหมดหูดแล้วหมดกิน
ອືມ ໝົດຮູດເຂົ້າແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ຕຳແລ້ວເນາະ ອໍ
เออเพื่อนหลังได้นี่ปีหนึ่งละได้บางสิบห้าชับชุบได้แหละ
ສິບຫ້າຊອບ
เฮ็ดให้
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ
แต่ละสิบชาบเจ็ดแปดชาบทำนั้นแล้ว
ອືມ
แล้วมันหูดก็หมดกิน
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ
ซื้อกินเอา
ຊື້ກິນບັດນີ້ເນາະ ອືມ
ทำงานหาทำงานวันหนึ่งละสามสิบพันเกต
ໂອ້ ຢູ່ບ້ານເຮົານີ້ເນາະ ໂດຍ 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 ເອົາ ຂອບ
ลูกยากอะไรล่ะนะลูกเอ้ย
ໂດຍ ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍ
คอยก็คือกันเนี่ยเบิ่งเฮือนช้ำเฮือนนางตัวนี้แหละเฮือนคอย
ໆ ອືມ
น้อยๆนะฮันพยายามเด้
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ
เฮือนน้อยๆเขาจะกิน
ບ້ານຕະກໍเมืองนองเนาะท่านผู้ชม นี่เป็นภาพบรรยากาศยามเช้านี่เนาะเพิ่นก็เฮ็ดกิจกรรมยามเช้านี่ บ้านตะก้อเฮานี่มีจักหลังคานี่จักเฮือนจักดงทั้งเบิดนี่
เรือนนี่
เฉพาะคุ้มเฮานี่ฮะสี่สิบปลายเนาะโอ้สี่สิบปลายหลังคาเฮือนท่านผู้ชม
ข้าวสิกินก็บ่มีบางเฮือนสิโยก็บ่มีรถล่างก็บ่มี
โอ้อันนี้เฮือน อีแม่ <coughs> อีแม่ชื่อหยังก่อ
แม่น
โดย
นางเม
นางเมะ
เออ
เออมีลูกจักคน
ลูกอันห้าคนผู้หนึ่งเอาผัวแล้วยังชี
อืมยังแต่สี่คนอยู่เฮือนเนาะ
เออยิงช้างชายช้างลูกประเดี๋ยวนี้ยิงช้างชายช้างพ่อแม่กับ
ผัวก็ยังอยู่นำติ
ยังอยู่
เออชื่อแนวใดแน่ลูกเจ้าน่ะ
ลูกคอยนี่นางนางลิกนางเรื่อง
เออ
ผู้หนึ่งกะเท้าเจิดเท้าจาด
เฒ่าเจิดเฒ่าจาดนางเหลือง
เออล่ะ นางพันทิศ
นางพรทิพย์อ๋อในเฮือนเพิ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นใช้ชีวิตอยู่นำกันก็หกคน
ผู้หนึ่งหานางมือหาเอาผัวแล้ว
อืม ไปอยู่ไสละ
ลูกข่อยฮะ
อืมเอาผัวแล้วไปอยู่ไสละ
เอาผัวพูนอยู่แข่งขมวน
โอ้ไปอยู่แขวงคำม่วนพุ่น
เออเมืองคุณคำ
อ๋อไปอยู่คูนคำพุ่น
ลา บ้านนะอันนั้นผู้ชาติ
อืมฮู้อยู่
ผู้บ่
ฮู้อยู่
เออ
บ้านผู้ซาด
ทางแบงลักเช้า
อืมฮู้แหละ
ถ้าแม่ไปบ่จอดบ่ถึงลูกเอ้ย
ยังบ่ทันได้เคยไปจักเทื่อบ่
ไปแต่บางก็เฮ็ดดองไปนำเขา
ไปส่งเนาะไปส่งลูก
เออไปนำเขา
อืม
เฮาบ่มีหยังเงินคำดำแก้วก็ตัดลางก็ไปนำเขา
เออ โดยโดยโดย
อันนี้ก็บ่ได้ไปนึงแหละเฮิงเติบเลย
ลูกก็มายามอยู่บ่
มายามเทื่อนึงมาเยี่ยมเฮือนแล้วก็บ่ได้มาเลย
ผัว ผัวเพิ่นก็มาจักปีแล้ว
ผัวเพิ่นก็มา
บ่ได้เจอกันนะ
หลายปีแล้วเด้
อืม
มีแต่เว้ากันซื่อๆเออ
<laughs> โทรเนาะ เออเอา
โทรคิดฮอดเพิ่นโทรคอยและคอยบ่มีหยังโทร
อืมๆ <laughs>
ได้เงินทำงานเข้าทางให้นี่มือหนึ่งสามสิบพันชื่อข้าวโลกิน
อืม
มือหนึ่งชาวพันกะออกดำหมู่นำผู้ไทยอยู่เมืองและข้าวจาง
อืม
ไปนำเขาคันบ่ได้ทำงานก็บ่มีเกลือเป็นนัวก็ยังบ่มี
อืมอ่ะ อืมเอาขอบใจเด้อเดี๋ยวไปแล้วก่อนบัดนี้โอ้เนาะท่านผู้ชมอ่าเฮือนเพิ่นนี่อยู่ในขอบเขตนี้นี่เพิ่นจะต่ำสิ้นเนาะมีฮูกต่ำสิ้นต่ำสิ้นของชนเผ่าชนเผ่ามังกรอยู่เมืองนองนี่เนาะและลวดลายนี่จะเป็นเอกลักษณ์ขนาดเนาะแล้วก็เอ่อฮูกเพิ่นนี่สลับซับซ้อนหลายเนาะแล้วก็สีสันนี่ก็หลากหลายท่านผู้ชมเอ้ย
เออ
ໂອ້ ນີ້ເພິ່ນກຽມບານາໄປປູກມັນບໍ່ອ້າຍ
ແມ່ນລະ
ອໍ ເພິ່ນກຽມໄປປູກມັນທ່ານຜູ້ຊົມ มันต้นเดี๋ยวเดี๋ยวนี้นี่เพิ่นเฮ็ดมันต้นหลายเนาะ
ເອີ ກຳລັງເຮັດລະ ມາເຮັດ ปีนี้แหละ
อืม เพิ่นมาส่งเสริมปลูกมันต้นท่านผู้ชม อยู่จักคนอ้ายเฮือนเจ้านี่
สี่คนทั้งลูกทุกคน
อืม เดี๋ยวเราจะเลาะๆเบิ่งบ้านเพิ่นเนาะ บ้านตะกอ เมืองนอง แขวงอ่าสะหวันนะเขตเนาะท่านผู้ชม เออกำลังเฮ็ดหยังกินเด้ เอ่อ ขออนุญาตขึ้นเบิ่งหน่อยหนึงได้บ่ ขออนุญาตขึ้นเบิ่งหน่อยหนึงเด้อ เออเฮ็ดอันเฮ็ดกินบ่อันนี้ฮะ
เออ
อืมเฮ็ดเฮ็ดอันใดกินนี่
เฮ็ดแกง
สิ สิแกงแกงใส่หยัง
อืม
แกงแต่มักมีละลาเนี่ยบ่มักมีนี่ ภาษาไทเฮาเว้าแนวใดเว้าแนวใดเอิ้นเป็นภาษาบรูไทเฮานี่
แต่จ้าเนี่ยมาไน
มะ มะนาย
อืมมาไน
มะนาย
เออมาไน
<laughs> มักมักมีแล้วมะนายเนาะ <laughs> อยู่จักคนนี่แม่อยู่จักคน อยู่เฮือนเฮานี่
นางนางจิตนะ เลยอีกนะ บาท จิตละมวยอะไร
อาจิตละมวย
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
อืม
เอออาจิตละมวยสิบเอ็ดเนาะสิบเอ็ดคน
เออ
ปาตัวอยู่ครอบครัวใหญ่เนาะ อืมเพิ่นกำลังแกงมักมีท่านผู้ชมมาเฮ็ดกินตอนเช้าเนาะแม่เนาะ
เออ
อยู่นำกันสิบเอ็ดคน แต่ว่าส่วนใหญ่นี่ คนทางนี้นี่ เอ่อเวลาเฮาเว้าภาษาลาวก็บางบางอย่างก็บ่อยากเข้าใจเนาะ
หาเราไม่รับเข้าใจคนลาวโอ้
แล้ว บ่อยากเข้าใจเนาะคันคันคนรุ่นลูกรุ่นหลานแหละเข้าใจเนาะ คืออันรุ่นเพิ่นนี่แหละเข้าใจหลายแล้ว แต่รุ่นอีแม่ขึ้นไปแล้วบ่อยากเข้าใจเนาะ
ไม่อยากเข้าใจ
เออเอาขอบใจเด้อขอบใจเด้อแม่เด้อขอบใจเด้อ
เออ ทักลงเออ
นี่อ๋อ อันนี้นี่ เพิ่นเอิ้นหยังแน่อันนี้เพิ่นเอิ้นหยังแน่อันนี้
กระยักกระยัก
ก็อย่างเป็นบ้านเฮาเด้ ภาษาบ้านเฮาเอิ้นอะไรภาษาบ้านเฮานี่
ตะดักตะดักปราเลียวตะดักเอ้ยไอ้
<laughs> เป็นเครื่องใช้ของสอยในประจำวันเนาะ
เว้ยคือคือว่าได้แอนตะกอดเลย
<laughs>
อันนั้นฟ้าไอ้เอ้ยเนี่ยได้
โอ้ ເຂົ້າເຮົານີ້ຊື້ເອົາບໍ່
อืม
ซื้อเอาเนาะ เออ ไปซื้ออยู่ตลาดในเมืองพุ่น ถ้าเฮาบ่ได้เฮ็ดนาบ่ อยู่อยู่บ้านเฮานี่เฮ็ดนาบ่
อืม
บ่มีนาเนาะ
อืม
เฮ็ดไร่ เฮ็ดไร่นี่ได้จักเป่าปีหนึ่ง
เชิง
เชิง
ห้า
ห้า
อืมชอบ
<laughs> เซิงเซิงแหละห้าเนาะ
เออ
เออหนึ่งได้ว่าแนวใด
มวย
มวย มวยแล้วแม่นหยัง สอง
ช่องบาร์
เออ อันนี้เป็นข้าวนี่ขาวงามขนาดเนาะ กุ้มจักกุ้มจักเดือน นี่ข้าวเพิ่นนี่ขาวงามขนาด กุ้มจักเดือนข้าวให้เจ้า ฮอดบ่สองเดือนสามเดือน เพิ่นก็บ่ค่อยอันน่ะ เว้าภาษาลาวบ่ เป็นปานใดเก่งปานใดเนาะ เว้าได้แต่ว่าเว้า เว้าหลายก็ บ่ได้นี่ต
ฮู้
บ่ฮู้เนาะ
เออ
เพราะว่าอยู่บ้านเฮามีแต่เว้าภาษาบรูนี่เนาะ
อืม
อืมนี่เนาะท่านผู้ชมเป็ดไก่เพิ่นก็ อ๋อ ກຳລັງເຮັດຫຍັງກິນຕອນເຊົ້ານີ້
เฮ็ดกินอันนั้นแกงมักมี
ແກງໝາກມີ້ ໂອ້ ວ່າແນວໃດພາສາເຮົາແກງໝາກມີ້ນີ້
ฮะ
ແກງໝາກມີ້ນີ້ວ່າແນວໃດ ອາຈິນບໍ່
อันนั้นก็กินมาใน
ກະຈິນມະນາຍ
จ้า
อ๋อ แกงໝາກມີ້ເນາະ ມະນາຍນີ້ແຫຼະໝາກມີ້ເນາະ
แม่นแหละ
ໂອ້ ກະຈິນບໍ່
เออก็จีนแกง
ກະ ຈິນ ກະຈິນມະນາຍ ໂອ້ ກະຈິນມະນາຍແຫຼະ ແກງແລ້ວແມ່ນກະຈິນເນາະ
แม่นแหละ
ຄັນແກງປາເດ້ ກະຈິນຫຍັງ
แกงปลาลาว่าเขาเอิ้นว่ากะจีนกา
ກະຈິນອາກ້າເນາະທາງນີ້ ອໍ ໜໍ່ໄມ້ນີ້ຍັງວ່າເອົາບ້ອງບໍ່
ตะบัง
ອາບັງ ໂອ້ ກະຈິນອາບັງຈູກາ ເອີ ແກງໜໍ່ໄມ້ໃສ່ປາເນາະ
จ้า
<laughs> ໂອ້ ຕ່າງກັນຫຼາຍເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ເຜົ່າມະກອງຄືກັນ ແຕ່ວ່າເຜົ່າມະກອງຂອງຄຳມ່ວນເວົ້າແນວໜຶ່ງ
เยอะแม่นแหละ
ເອີ ທາງເມືອງນອງນີ້ຈະເວົ້າອີກແບບໜຶ່ງເນາະ ຄືຢ່າງເຊັ່ນປານີ້ ຖ້າເປັນອ່າຢູ່ທາງແຂວງຄຳມ່ວນເຮົານີ້ຈະເວົ້າວ່າເສຍ
เชี่ยนั่น
ອ່າ ແຕ່ທາງນີ້ວ່າອາກາ ເພິ່ນກຳລັງໄປຕັກນ້ຳຫາບນ້ຳ ມີລູກຈັກຄົນກໍລູກເຮົາ
สาม
ສາມຄົນ.